สวัสดีครับผมพลการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ 19 เดือน 5 2566 กันนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องของทีมจากอิตาลีชิง 3 รายการคล็อปถูกแบนเรียบร้อย แล้วก็เรื่องของพอตเตอร์เตรียมได้งานใหม่พร้อมแล้วไปฟังครับ ทีมจากอิตาลีชิง 3 รายการ ตอนนี้ฟุตบอลทั่วยุโรปฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ได้มาถึงนัดชิงแล้ว โดยจะมีทีมอิตาลีเข้าชิงทั้ง 3 รายการก็จะมียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับอินเตอร์มิลานยูฟ่ายูโรปาลีกเซบีย่าเจอกับโรม่ายูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกฟิออเรนติน่าเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด คู่ที่น่าสนใจที่สุดคือเซบีย่าเจอกับโรม่าโดยฝั่งเซบีย่าผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีก 100% เมื่อได้เล่นจนถึงรอบรองชนะเลิศโดยได้แชมป์ดังนี้ฤดูกาล 2005-2006 แชมป์ฤดูกาล 2006-2007 แชมป์ฤดูกาล 2013-2014 แชมป์ฤดูกาล 2014-2015 แชมป์ฤดูกาล 2015-2016 แชมป์ฤดูกาล 2019-2020 แชมป์ฤดูกาล 2022-2023 คิดว่าจะแชมป์ไหม ส่วนฝั่งโรม่ามีโซเซ่ มูรินโญ่พาทีมผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศรายการยูโรปเป็นครั้งที่ 6 และจบด้วยการเป็นแชมป์ 5 ครั้ง ก็จะมีฤดูกาล 2002-2003 ปอร์โต้ชนะเซลติก 3-2 ฤดูกาล 2003-2004 ปอร์โต้ชนะโมนาโก 3-0 ฤดูกาล 2009-2010 อินเตอร์มิลานชนะบาเยิร์น 2-0 ฤดูกาล 2016-2017 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะอาแจ็กซ์ 2-0 ฤดูกาล 2021-2022 โรม่าชนะเฟโนเยส 1-0 ส่วนฤดูกาล 2022-2023 คิดว่าจะแชมป์ไหมครับ คล็อปถูกแบนเรียบร้อย เจนคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลโดนทาง FA ลงดาบเรียบร้อย แบนห้ามคุมทีมภาคสนามในเกมพรีเมียร์ลีกกับนัดเจอแอสตันวิลล่าเสาร์นี้ โดยกรณีเกิดจากคล็อปให้สัมภาษณ์ไม่พอใจต่อการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินพอลเทอร์นี่ที่อาจใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสมในนัดที่ลิเวอร์พูลเอาชนะสเปอร์ไปได้ 4-3 และสุดท้ายคณะกรรมการได้ให้สินให้คล็อปผิดเพราะว่าหลักฐานทางผู้ตัดสินไม่ได้มีการพูดจาไม่ดีอย่างที่คล็อปได้กล่าวหาแต่อย่างใด ทำให้ทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษได้ตัดสินลงโทษแบนเจอร์เกนคล็อปเป็นเวลา 2 นัดพร้อมปรับเงินอีก 75,000 ปอนด์เท่ากับว่าคล็อปจะพลาดคุมทีมนัดลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าวันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคมนี้และค่าโทษอีก1นัดเกมจนจบซีซั่น 2023-2024 พอตเตอร์เตรียมได้งานใหม่แกนพอตเตอร์อดีตกุนซือเชลซีที่โดนสั่งปลดไปแล้ว 7 เดือนมีโอกาสได้รับงานใหม่ ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะกลายเป็นกุนซือที่มีผลงานล้มเหลวมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมเชลซี โดยมีเจ้าของทีมคนใหม่อย่างทอมโบลี่ โดยผลงานแพ้ไป 11 จาก 31 นัด และทำทีมไปอยู่ที่ 11 ของตารางในซีซั่น 2022-2023 แต่อย่างไรก็ตามโอกาสได้มีอีกครั้ง โดยมีโอกาสได้เป็นกุนซือคนใหม่ของทีมนีส สโมสรจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส โดยจะมาแทนที่กุนซือเดิมอย่างดิดิเย่ ดีการ์ดที่จะพ้นไปจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ด้วยเหตุที่พอตเตอร์จะได้ไปคุมทีมนั้นเพราะว่าเซอร์จิม แรตคลิฟ เศรษฐีชาวเมืองผู้ดีเล็งแต่งตั้งพอตเตอร์ที่ว่างงาน เนื่องจากต้องการผู้จัดการทีมที่พูดภาษาอังกฤษได้ และมีการเจรจากันไปแล้ว 2 รอบ ถ้าหากผิดพลาดประการใดเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ